ก่อนหน้านี้เดินสายรับรางวัลแบบรัวๆสำหรับนักแสดงสาวสุดฮอตอย่างฝ้ายพีรญามะลิซ้อน บอกเลยค่ะกว่าจะมีวันนี้ได้ กว่าที่จะได้รับแต่ละรางวัลไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะว่าฝ้ายเนี่ยจะต้องพัฒนาตัวเอง ในเรื่องของการทำงานไม่หยุดนิ่ง ซึ่งฝ้ายเองก็ทำออกมาได้ดีมากๆค่ะ นอกเหนือจากความสามารถทางด้านของงานแสดงแล้วนะคะฝ้ายเองเนี่ยก็ยังเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าแฟนคลับ และด้านการปฏิบัติตัวต่างๆค่ะ หรือว่าความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ต้องใช้คำว่าเป็นที่รักของทุกๆคนจริง ๆนะคะ จากที่มีหลายต่อหลายคน ทั้งคนในวงการ เบื้องหลังทีมงานในวงการบันเทิง มีการออกมาพูดถึงนิสัยของฝ้ายนะคะ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ ว่าเป็นคนที่เก่ง เป็นกันเองแล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ใส่ใจการทำงานพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ และพอได้ทำงานร่วมกับใครเนี่ยก็เป็นที่รักของทีมที่ร่วมงานกัน เป็นที่รักของแฟนคลับที่คอย support อย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็มีข่าวดีสำหรับแฟนๆกันอีกนะคะสำหรับความฮอตและก็ความปังของฝ้ายไปอีกขั้นหนึ่งที่มีการเผยนะคะว่าฝ้ายพีรญาจะไปร่วมเทศกาลหนังเมืองคานประเทศฝรั่งเศสปี 2025 ในเดือนหน้านี้ด้วยค่ะ แฟนๆก็คือตั้งหน้าตั้งตารอดูความสำเร็จความปังของฝ้าย แล้วก็ที่จะตกหัวใจแฟนๆแล้วก็สื่อต่างชาติกันให้เยอะมากขึ้นนะคะ โดยในตอนนี้นะคะฝ้ายพีรญาก็คืองานชุกสุดๆ แต่ว่างานหลักเลยในตอนนี้ก็คือการจัด fanmeeting ที่ต่างประเทศนะคะ โดย moment ที่ผ่านมาค่ะฝ้ายเพิ่งจัดงาน fanmeeting ที่ประเทศจีนมานะคะ เรียกว่าเป็น moment ที่อบอุ่นหัวใจมากๆค่ะ เรียกว่าเหล่าแฟนคลับค่ะต้อนรับสาวฝ้ายพีรญาเป็นอย่างดี แล้วเราก็จะได้เห็น moment น่ารักน่ารักระหว่างฝ้ายกับแฟนๆเนี่ยออกมาให้ได้เห็นผ่านทางโซเชียลกันด้วยนะคะ โดยบางช่วงบางตอนที่ฝ้ายได้มีการพูดคุยกับแฟนๆแน่นอนนะคะว่าแฟนๆเนี่ยถามฝ้ายเลยว่า plan สำหรับซีรีส์เนี่ยจะมีตอนไหน ทางฝ้ายเองก็ยังตอบเหมือนเดิมค่ะว่าตอนนี้ยังเรียงไทม์ไลน์อยู่นะคะ ต้องถามแฟนๆว่าอยากเห็นฝ้ายรับบทอะไร ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็คือตะโกนเชียร์ทั้งบอกว่าอยากให้ฝ้ายรับบทมาเฟีย บางคนบอกว่าอยากได้บท CEO มากเลยค่ะ บทเจ้าหญิงก็มีตะโกนขึ้นมาด้วยเหมือนกัน ซึ่งฝ้ายเองก็บอกนะคะว่าจะรับฟังทุกเสียงจากแฟนๆเลย และยังบอกด้วยว่าเดี๋ยวจดโน้ตคำแนะนำเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะไปแชร์กับทีม แล้วก็เราจะได้เห็นกันว่าสคริปต์บทจะเป็นแบบไหนค่ะ และอีกช่วงหนึ่งนะคะ สาวฝ้ายเองก็เปิดใจเลยว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงปลายปีที่จะถึงนี้ค่ะ จะมี Big Surprise ให้กับทุกคน โดยเจ้าตัวนะคะบอกว่าไม่ spoil ไม่ spoil แต่พอแฟนๆตะโกนชื่อพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายออกมาเนี่ยฝ้ายเองก็บอกว่าเป็นอะไรที่แฟนๆรอคอยฝ้ายก็จะพยายามทำทุกอย่างค่ะให้แฟนๆมีความสุข หวังว่าจะได้เห็นความสุขของทุกคนตลอดไปเลยนะคะ พอสาวฝ้ายนะคะ spoil มาแบบนี้แล้วเนี่ยยิ่งทำให้เราเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอเลยว่า big surprise ของฝ้ายพีรญาเนี่ยคืออะไรกันแน่
บอกว่าจะไปอ่ะ
แต่บอกว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงปลายปี ปลายปีนี้จะมี big surprise ให้กับแฟนๆด้วยนะ
哇，他说从现在开始到年底都会有很多大惊喜给大家的。
แต่ว่าไม่ spoil ไม่ spoil
โอ้ย spoil นิดนึงได้ไหมคะอยากรู้ว่า spoil นิดนึงได้ไหมคะ
ไม่ spoil ใช่ไหม
不可以吗？พี่อาย
ฮะ ไม่แต่ว่าเป็นอะไรที่แฟนๆรอคอยค่ะก็ หวังว่าฝ้ายพยายามที่จะทำทุกอย่างให้แฟนๆมีความสุขนั่นแหละหวังว่าจะได้เห็นความสุขของแฟนๆตลอดทั้งปีและตลอดไป
他说希望就是整年都可以看到大家幸幸福福的走下。